จบกันไปแล้วนะครับกับ Motor Expo ปี สองพันยี่สิบสาม นะ ซึ่งปีนี้พี่จินเขาจัดเต็มมาก เขาพารถคอนเซปต์มาให้เราชมมากมายนะครับทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ Motor Expo ต่างประเทศเลยนะ เพราะว่า Motor Expo ที่ประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการประโคมโปรโมชั่นชนกันมากกว่านะครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีจริงๆนะ อย่างเช่น เอ็ม จี Cyberster คันนี้นะครับ รถสปอร์ตประตูปีกนกด้วยนะ เหมือน Lamborghini เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น Neta จี ที คันนี้นะครับ ซึ่งในอนาคตผมว่าการที่จะมีซุปเปอร์คาร์ในโรงรถสักคันเนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะ ส่วนรถที่ผมชอบนะครับคือ Hyundai Elantra N คันนี้นะครับ Civic Type R สัญชาติเกาหลีนะ ซึ่งผมรู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ Hyundai เนี่ยปล่อยรถประเภทนี้ออกมานะครับ เพราะว่าผมเบื่อแล้วล่ะกับ line up รถตู้ของ Hyundai นะครับหล่อที่สุดในงานนะครับ Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น Dakar นะครับ ไนน์ อีเลฟเว่น สายเลือดแรลลี่นะ ที่พร้อมจะตะลุยทางฝุ่นทางโคลนหลุมถนนในกรุงเทพมากมายนะครับ ถ้า ไนน์ อีเลฟเว่น ธรรมดาหล่อไม่พอผมแนะนำคันนี้นะครับ หล่อที่สุดบนถนนประเทศไทยแน่นอน